นี่ครับผมให้ดูต้นตาลใกล้ๆเลยนะ เนี่ยต้นตาล เนี่ยใจผมชอบมากเลยนะเราปลูกตามคันนาเนี่ยฮะ นี่เจ้านี้เขาก็ปลูกตามคันนา นี่ถ้าปลูกเยอะๆมันจะสวยมากเลยนะ เนี่ยถ้าเราตัดกิ่งเขาเนี่ยมันก็เหมือนต้นปาล์มนี่แหละ เนี่ยมันสวยมากเลยนะฮะ ต้นแบบนี้ถ้าเขาขุดไม่ได้นะเขาจะมีราคาแพงนะฮะหลายพันนะ มีอีกต้นหนึ่งเขาก็ตัดเหมือนกันนะ เห็นไหม สวย เนี่ยเขาจะขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้เขาก็จะออกช่อไปเรื่อยๆนะฮะ ยอดตาลเนี่ยมันก็เหมือนยอดมะพร้าวนะฮะยอดต้นมะพร้าวถ้าเราตัดตรงนี้ ข้างในมันนะเราจะเอาไปแกงเหมือนต้นมะพร้าวเลยนะฮะผมเคยแกงแล้วอร่อยมากนะฮะ ที่มีเพื่อนที่เขาขุดออกมา แล้วเขาตัดเอายอดมาแกงเหมือนต้นตาลนะฮะอร่อย นะฮะเขาก็จะแทงยอดขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงอายุ ที่เหมาะเขาก็จะออกหัวปลีนะ แล้วก็คนเขาก็จะมา ทำตาลก็ตัดตรง งวงช้างเขาอะที่มันจะออกลูกอะ เขาก็ฝานฝานฝานแล้วก็น้ำตาลมันก็จะหยดออกตรงนั้นนะฮะ อันนี้คือวิถีชีวิตของต้นตาลนะฮะผมมาให้ดูใกล้ๆรากเขาจะลึกมากนะฮะ จะไม่เคยเห็นต้นตาลที่มันล้มอ่ะมันยากมากที่จะล้มเพราะว่ากิ่งเพราะรากเขานี่ไปทั่วเลยนะรากเขาลึกมาก